สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำผัดถั่วงอกเต้าหู้ขาวค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะคะ มีเต้าหู้ขาวสองก้อนค่ะวันนี้เราจะทานโปรตีนจากพืชนะคะ นี่ก็หั่นเป็นเต๋าใหญ่ๆเนาะ พอคำพอคำ ต่อมานะคะ ถั่วงอกนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว สามร้อยกรัมค่ะ กระเทียมสับนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้พี่การใส่กุ้งแห้งนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใส่ตัวใหญ่ๆ พี่การแช่น้ำก่อนจะได้นิ่ม พอใส่พอกุ้งแห้งไซส์ใหญ่มาก ต่อมาค่ะ ต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ สักสามต้นนะคะ น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ อ่า หนึ่งช้อนชาพอเดี๋ยวจะเค็ม ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เราก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เครื่องปรุงไหนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ เพื่อสุขภาพของ เอ่อ เพื่อนๆ และแต่เพื่อนๆเลยค่ะ เครื่องปรุงก็สามารถลดและเพิ่มปริมาณได้นะคะ เอาชิมก่อน เอารสที่เราชอบ เมื่อพร้อมเรียบร้อยเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ อ่า ตา พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้สุกหอมนะคะ พอกระเทียมสุกเหลืองหอมนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งของเราลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ กุ้งแห้งพี่การก็แช่น้ำนิ่มเรียบร้อยใส่ลงไปเลยตัวใหญ่ๆ แต่ของเพื่อนๆมีไซส์ไหนก็ใส่ได้นะคะ หรือจะไม่ชอบใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ปรับ สูตรอาหารตามรสที่เราชอบ จะใส่เป็นกุ้งสดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราใส่เต้าหู้แล้วเนี่ย เอ่อ เราจะต้อง เอ่อ พักกับกระทะไว้นะคะ ให้เขาสุก เพราะว่า เอ่อ เต้าหู้เนี่ยเขาจะมีความหนา อ่า ก็จะพักประมาณนี้นะคะ อันนี้จะใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อน เพราะเดี๋ยวเต้าหู้จะไหม้ แต่ว่าถ้าเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ในเรื่องของการติดกระทะไม่มีแน่นอน พี่การใส่น้ำมันน้อยด้วยเนาะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็พักรอให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็สุกนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับ จะใช้เวลานิดนึงกับการผัดเต้าหู้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอ่อไม่ชอบผักเอ่อไม่ชอบผัดสดๆเนี่ย จะเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนก็ได้นะคะ แต่พอดีพี่กันเอ่อทำสูตรนี้ก็คือไม่ต้องการใช้น้ำมันเยอะ เราจะทอดเราจะผัดกันแบบสดๆเลย ก็จะใช้เวลานานนิดนึง กับเต้าหู้เวลาเซตให้เขาสุกนะคะ ก็จะทานแบบเอ่อเต้าหู้นุ่มๆ เราก็อิงไว้กับกระทะประมาณนี้นะคะ ให้เขาสุกเซตตัวให้ดี พอสุกได้ที่เราก็ใส่ถั่วงอกของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เร่งไฟเป็นไฟแรงนะคะ ถั่วงอกนี้เวลาเราผัดจะใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เกินหนึ่งนาทีก็ทานได้เลย แต่ว่าตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงก่อนเลย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอย ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ จัดการเลยค่ะ ตะหลิวควงเลย อันนี้เราจะต้องผัดแบบเร็วๆแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่เราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เราใส่ต้นหอมเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็สีสันสวยงาม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานต้นหอมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะแบบว่าเราจะผัดกันแบบกรุบกรอบกรุบกรอบ อย่าผัดให้ถั่วงอกเขาสลบมากนะคะ พอเราเอาขึ้นจากกระทะเนี่ยเขาจะสุกพอดีแล้วก็กรอบๆอร่อย เนี่ยค่ะ ลักษณะจะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทานแบบเป็นกับข้าวต้มก็ได้ หรือว่าจะข้าวสวยร้อนๆก็ได้ หรือเพื่อนๆต้องการเออไม่อยากทานแป้ง ทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ โปรตีนจากถั่ว เต้าหู้นะคะ ของเราก็ครบ ประโยชน์ สุดๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วงอกเต้าหู้ขาวของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ